ที่ดึงมาแล้วมันเป็นกล่องแล้วอยู่เรามาเปลี่ยนเป็นขวดนะครับ เออทำไมตอนนี้มันอ๋อขวดมันอยู่ตรงนี้ คือไม่ต้องเอาขวดออกไปสุดท้ายขวดก็จะยังอยู่ถูกไหมพี่โอ
ใช่ครับขวดก็ยังอยู่หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นแบบว่าสามารถที่เราจะเอามาเป็นตัวคั่นระหว่างกลางได้ให้มันเป็นมืดๆหรือว่าให้มันเป็นเทาๆให้มันเป็นเบลอๆหรืออะไรก็ได้เพราะเราจะใช้ช่วงจังหวะนี้แหละในการตัด
อืมครับ
ก็คือที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยจากกล่องเปลี่ยนเป็นตัวขวด ลองไปทำดูครับอันเนี้ย
พี่ไม้คนนี้เขาพิมพ์อะไรอ่ะเขาแท็กไปสองรอบแล้วอ่ะ
เห็นปะ
ให้ส่ง5,000
อ๋อ อ๋อ
ความจุสวัสดีค่ะ
เห็น 5,000 นะครับ
โอ้โห ห้าเหรียญเนี่ยนะ
นะเขาดูรู้ว่าคนไหนซีอีโอ
ไม่สิไม่สิ
และอย่างอันนี้เหมือนกัน อันนี้ หรือไม่ก็เป็นวิธีแบบนี้ ดึงเข้ามา แล้วก็เปลี่ยนออกไป เห็นปะ
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ดึงตัวคือดึงตัวกล่องเข้ามาปุ๊บค้างไว้ที่หน้าจอแบบนี้เลยเนี่ยมืดๆแบบเนี้ย แล้วโอก็เอาขวดเซรั่มเนี่ยมาวางไว้ที่หน้าจอแทนอย่างเงี้ย แล้วโอก็ดึงขวดเซรั่มออกปุ๊บเห็นปะ เวลาเราตัดเข้ามาเวลาเราตัด
อืมเทคนิค
ฮะ
โอเค
เวลาเราตัด
ดึงขวดดึงกล่องเข้ามาก่อน
ก็คือ ดึงเข้ามาเป็นกล่อง ออกไปเป็นขวด เดี๋ยวทำให้ดู แต่อันนี้ไม่มีขาตั้งกล้อง
อุ๊ยรู้รหัสปลดล็อกโทรศัพท์
ลืม
เสร็จเรา
อย่าลืมวางแถวนี้นะ
เสร็จโจร
ตายหาเลย
เบส เบสต้องไปมอมต้องไปมอมแล้วเอาโทรศัพท์เครื่องนี้มาด้วย
โอเคเดี๋ยวอันนี้โอเป็นสมมติโอเห็นอันนี้นะเดี๋ยวโอถ่ายให้ดูเดี๋ยวโอถ่ายให้ดูก่อน มันจะเห็นไหมเห็นปะอันนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็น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 
เห็นอยู่นะเดี๋ยวเลนอยู่ตรงไหนวะเลนอยู่นี่โอเค โอก็ถ่ายก่อนเด้อโอกดถ่าย ปึ๊บ โอก็กดถ่ายมาแค่นี้แหละเสร็จแล้วปุ๊บโอก็เอาออกเลยแล้วโอก็เอาขวดเนี่ยมาถ่ายแทนอย่างนี้ครับเมื่อกี้เราจบสีแดงใช่ไหมเราก็เอาเนี่ยตรงสีแดงเนี่ยมาแต้มถ้าเกิดเราจบสีดำเมื่อกี้เราก็เอาสีดำมาแต้มแล้วโอก็ดึงออกปุ๊บ
มันต่อเนื่องกันด้วยสี
ภาพที่เราได้ใช้สีเป็นตัวประสานครับใช้สีเป็นตัวประสาน
สีดำก็ดำสีแดงก็แดง
ภาพที่เราได้เมื่อกี้เดี๋ยวเราโอไปใน CapCut เด้อ มาเดี๋ยวเอาเข้ามาใน CapCut พอเอาเข้ามาใน CapCut ไฟล์ที่เราได้จะเป็นแบบนี้นะครับดึงเข้ามาแล้วก็ มันก็จะมีขั้นตอนเนาะเราก็จะมาตัดเอาไอ้ตรงช่วงที่เป็นสีแดงที่เราดึงเข้าดึงออกเนี่ยออก ให้ดูก่อน ดึงเข้ามาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ตัดช่วงนี้แหละ เห็นไหมเห็นปะ เราก็เลื่อนดูว่ามันเราเอาขวดมาใส่ตอนไหนเมื่อกี้ ค่อยๆโอเคเอาตรงนี้สมมติเอาตรงนี้นะอันนี้สมมตินะไม่รู้มันนั่นหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ปิดเสียงก่อน เห็นไหม
เห็นโอเค get ละเดี๋ยวลองทำ
เห็นไหม
ดึงเข้ามา
เอาใหม่ดูใหม่ อันนี้ผมใช้บ่อยครับ
พี่โอเจ๊แดงบอกว่าเหมือนพี่โอตกเหมือนตกขอบอ่ะพี่ ใช่ใช่อ่ะอย่างเงี้ยได้
เราอย่างนี้นะโอเค เห็นไหม
พี่สวัสดีจ้า
เราก็จะได้แบบนี้น่าจะทำได้แล้วอันนี้ง่ายมาก
แม่อ๋อบอกว่าขอตอนเอาขวดออกอีกทีค่ะ ทำไมทุกคนไม่เห็นบอก
ตอนเอาขวดออกตรงไหนครับ ตอนเอาขวดออกก็คือตอนเราถ่ายเราก็แค่เอาตัวขวดเนี่ยมาไว้ที่เลนส์หน้าจอกล้องมือถือครับผมแล้วก็ดึงออกแค่นั้นเอง
ถ่ายอีกรอบก็ได้นะที่ว่าพี่อูทำรอบแรกหน่อยนะ
ตอนเอา โอเค
ในคลิปนะคะรอบนี้อีกรอบหนึ่ง
โอเคอันนี้ ขอวางตรงนี้นะครับกดจะได้ ปึ๊บวางตรงนี้นะ เลือกโหมดวิดีโอนะครับแล้วก็กดล็อกไม่ต้องล็อกโฟกัสก็ได้หรือจะล็อกก็ได้ล็อกสมมติล็อก กดวิดีโอแล้วก็กดถ่ายเลยครับ ปึ๊บโอ้ดึงเข้ามาเลยแล้วโอก็มาปิดเลนส์กล้อง เสร็จแล้ว โอก็เอาออกเลยแล้วก็ถ่ายต่อเลยนะไม่ต้องหยุดก็ได้เสร็จแล้วโอก็เอาตัวขวดเซรั่มเนี่ย มาไว้ที่เลนส์กล้องครับผม แล้วก็เอาออก แค่นี้เองเสร็จแล้วเราก็กดหยุดเลยเสร็จแล้วเราเอาไปตัดใน CapCut ครับพอเราไปตัดใน CapCut เนี่ย เดี๋ยวตัดให้ดู เดี๋ยวโอขอตัดให้ดูนะแป๊บหนึ่ง ส่งเสียงกันหน่อยสิ นั่งกันเงียบเชียว
อ่ะ ตั้งใจฟังอยู่
ไม่ตั้งใจจะดูรหัส
โอ้
ส่งเสียงส่ง
ปลดล็อกโทรศัพท์พี่โออีก
จอไม่เต็ม
เสียง
เสร็จแล้วปุ๊บ
แต่มอง
เลือกวิดีโอเข้ามานะครับวิดีโอที่เราถ่ายมาเมื่อกี้ทีเนี้ยมันจะมีตอนช่วงที่เราถ่ายอ่ะมันจะมีช่วงที่เราเปลี่ยนระหว่างตอนดึงเข้ามาเป็นกล่องกับตอนดึงออกเป็นขวดเนี่ยมันจะมีตรงมืดๆที่เรา
ขยับโทรมาอีกด้านหนึ่งค่ะ
นั่นอยู่เนี่ย เราจะต้องมาตัดออกไงครับ เมื่อกี้ดึงเข้ามาเป็นกล่องปุ๊บพอดึงเข้ามาปุ๊บชนหน้าเลนปุ๊บ แป๊บหนึ่งเราก็ตัดออกนะครับ เราก็แบ่ง กดที่วิดีโอนะครับแล้วกดแบ่งฉากเสร็จแล้ว เราก็ไปเลื่อนตรงที่เป็นขวด ว่าเราจะเอาตรงไหนออก โอเคสมมุติว่าตรงนี้นะครับเราก็กดเลือกตรงนี้แล้วเรากดแบ่งฉากและไอ้ส่วนตรงกลางเนี่ยตรงกลางอันเนี้ยเราก็ลง
พี่โอบางจุกบอกว่าโทรศัพท์ที่ถ่ายอันนี้ยี่ห้ออะไรคะ
จ้า
ซุงครับ
ครับ เป็น S23 โอเคเสร็จแล้ว
จุกต้องซื้อ iPhone 15กำลังจะมาแล้วรอแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ โอเคเสร็จแล้วเนาะเราก็ลองเล่นเลย เห็นป่ะ มันก็จะกลายเป็นซีนที่ต่อเนื่องกัน
ใจจ้า เข้าใจค่ะ
กดให้ดูอีกรอบ
น้ำฝนยูสาม
เห็นป่ะมันจะมีความต่อเนื่องเห็นป่ะ
ครับ ฝนยุสา
ดึงเข้ามาเป็นกล่องแล้วดึงออกไปเป็นขวดอย่างเงี้ยมันก็จะมีความต่อเนื่องกันซึ่งอันนี้โอจะใช้ในหลายๆคลิปเลยไม่ว่าจะเป็นคลิปขนมคลิปเซรั่มของซุงลีอะไรอย่างเงี้ยโอใช้บ่อยมาก
มันอยู่ที่การตัดต่อช่วง ทิ้งอะเนาะ นั่นแหละมันยาก
ใช่ครับผมแต่ว่าเวลา
ถ้าพี่โอตะกี้พี่โอมีขวดมันถ้ามันไม่มีสีแดงพี่จะทำไงตะกี้กล่องมันมีสีแดงใช่ไหม
ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรเราก็
คือเขา
ใช้อย่างนั้นแหละ
เสริมทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะพี่มันดูง่ายเพราะว่าพี่โอ๋อะเขาอัด footage มาดี นึกออกปะ ถ้าเกิดเขาถ่ายมาดีอ่ะตัดต่อมันก็จะง่ายไปหมดทุกอย่างเลยครับพี่
แต่มันขั้นตอนมันขาดด้วย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเวลาเราจะถ่ายอะไรที่ใช้ transition แบบเนี้ย
อืม
การถ่ายอ่ะมันจะต้องเป็นการถ่ายที่วางแผนมาก่อนแล้ว เช่น อ๋อฉันจะต้องเอามือมาปิดกล้องหรือว่าเดินไปฉันจะต้องไปชนอันนี้หรือว่าจะต้องแบบว่า ไปจบด้วยฉากตรงนี้อะไรเงี้ยมันจะมีการวางแผนถ่ายอีก step หนึ่ง เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการตัดต่อไงครับ เงียบ <laughs> อย่างเงียบกันสิ เน็ตใช่ไหมเน็ตหลุดเหรอ เน็ตหลุดหรือเปล่า
ไม่ไม่เอาต่อเลยครับมันปกติอยู่ครับพี่
อ๋อเออนั่นแหละ
น่าจะขอตัวเข้าไปดื่มน้ำปัสสาวะกันเยอะครับคุณครูครับ
ห้องนี้แบบผู้จัดกลัวอยู่คนเดียว
เออเหมือนเป็นคนขี้เหงาอ่ะผู้ชาย
อ่ะใช่ใช่
คือ
ตั้งใจฟัง
เนี่ยก็คือมันจะต้องวางแผนมาก่อนอย่างอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วางแผนว่าเราจะตัดต่อแบบเนี้ยเราก็จะ present
พี่โอ
อย่างธรรมดาธรรมดา
พี่เอื้อยจิราพรบอกว่าอยากได้วิธีเอาฟอนต์สวยๆมาใช้
เอาฟอนต์สวยๆใช่ไหมครับ ไม่รู้มันโชว์ได้หรือเปล่า
แนะนำเลยพี่ ฟอนต์สวยๆอ่ะท็อปแนะนำนะจริงๆแล้วอ่ะพี่ลองไปใช้แอปเหมยตูดูนะครับเหมยตูฟอนต์สวยมาก
เหมยตัวใช้ทั่วไปแล้วก็มีฟอนต์สวยด้วยแล้วก็ มีฟอนต์แบบเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ กระพริบกระพริบอ่ะ
ใช่พวกเขาเรียกว่าเป็น
พูดถึงถามถึงเรื่องฟอนต์น่ะถ้าต่อตัดต่อใน CapCut นะคะแล้วเราจะเอาฟอนต์มาได้ยังไงอ่ะเบสทำไม่เป็นอ่ะ
ครับ
เราสามารถเข้าไปถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่เบสมันสามารถเข้าไปโหลดใน font.com ได้ครับแล้วก็
อ๋อ
ดึงไฟล์เข้ามาแตกไฟล์
คืออย่างนี้ ใน CapCut ใช่ไหมเราพิมพ์
ใช
ส่มมุติเราจะเอาตัวหนังสือใส่ใช่ไหมเราพิมพ์คำว่าข้อความตรงนี้นะ
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็เพิ่มข้อความตรง A บวกเนี่ย
อ่าฮะ
พอเพิ่มเข้ามาเสร็จปุ๊บ กดเข้าไปที่คำว่าฟอนต์เห็นป่ะมันจะมีคำว่า
บวก
เพิ่มฟอนต์ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษอะไรพวกเนี้ย เราก็ต้องไปเนี่ยบวกเพิ่มฟอนต์เข้ามาครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะต้องไปโหลดมาจากตัว
อืม
font.com
อ๋อ
มาจาก font.com เลยครับพี่เบส
font.com ที่พี่เคยบอกอะก็คือ font.com น่ะคือเอาไปใช้ในไหนก็ได้คือมันเป็นฟอนต์ที่ใช้ฟรี ตอนที่เราก่อนที่เราจะโหลดเอาไปใส่ตัว Phonto อะเราก็แยกเอาไปเก็บไว้ในไฟล์ข้อมูลไง พอเก็บไว้ในไฟล์ข้อมูลในมือถือแล้วเราเพิ่มเนี่ยเราก็ไปดึงออกมาจากไฟล์มือถือของเรา
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องต้นน้ำครับ
ครับค่ะ
โอเคโอเค
แต่ว่า ถ้าแบบพี่เบสแบบว่าเป็นสายแบบฉันรวยอ่ะ ก็
ได้สิ
ไปเหมยตูเลยครับพี่เบสเหมยตูอ่ะถ้าพี่เบสสมัครเป็นพรีเมียมอะครับฟอนต์สวยเยอะมากครับ
ขอบคุณต้นน้ำค่ะ
ฟอนต์สวยเยอะมากเสียตังค์
โอ้โห เอาฟรีก็ได้ป๊าป๊าท็อป
เออใน CapCut บางอันมันต้องเสียตังค์ใช่ไหมพี่โอเพราะว่ารู้สึกมีบางอันต้องเสียไหม
ซื้อ ซื้อเหรียญไปหมดแล้วป๊าป๊าท็อป
ใน CapCut อ่ะ
ใช่ใน CapCut
อ๋ออ๋อเข้าใจป่ะล่ะเบสเออเจ๊
ก็ มันก็เหมือนทุกแอปอะพี่โอคือมันจะมีส่วนของใช้ฟรีกับส่วนของต้องเสียตังค์แบบโปรอะไรอย่างเงี้ย
เพราะวันนั้นเราหลงไปเลือกใช้อะไรมันถามว่าคุณจะสมัครพรีเมียมไหมอะไรอย่าง
ถ้าเกิด
คือ CapCut อ่ะพี่ท็อปดู
นี้ใช่ไหม
พวกฟังก์ชันมันละมันไม่ค่อยคุ้มกับการที่เราจะเสียเป็น Pro ครับ แต่เหมยตูคุ้มมากครับจริงๆ
แต่เพราะ ทั่วไปมันก็ใช้ได้อยู่ไงของ CapCut อ่ะมันก็โอเคเท่าที่ทำพื้น
ไม่พี่โอมันก็โอเคแล้วแต่เหมยตูอ่ะมันมีข้อดีตรงที่ฟอนต์มันสวยคือมันสามารถให้เราเลือกเหมือน CapCut อย่างนี้เลยแล้วก็ไอ้ที่มันเหมือนกับเป็น label ด้านหลังอะครับพี่ label มันน่ารักนึกออกปะ
ๆขอบคุณค่ะพี่เอื้อย
เออเวลาเราใส่ label แล้วเราใส่ตัวอักษรใช่ไหม label มันอ่ะน่ารักมากไอ้เหมยตูอ่ะ
คนใช้เยอะเหมยตัว
เยอะครับ
แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือใช้ไม่เป็น
ท็อปอ่ะก็โหลดมาใช้ได้อยู่คลิปสองคลิปที่แล้วสุดท้ายท็อปก็จบใน CapCut ง่ายคือ พอเราตัดคลิปเยอะๆเนาะพี่มันก็เอาง่ายแล้ว มันเอาง่ายแล้ว
แล้วจะมาพูดกับหมูเนี่ย
นะ
สวยแต่ไม่สะดวก
อยากทำคลิปเก่ง
สวย
คือถ้าท็อปจะบอกว่าถ้าเราใช้เหมยตูจนคล่องอ่ะ มันก็ง่ายเหมือนกันครับเพราะว่า ยกตัวอย่างเพื่อนท็อปเลยเนาะอุ้ยอ่ะอุ้ยถนัดเหมยตูพี่โอ
ใช่
อืม
เพราะฟอนต์ของอุ้ยอ่ะไม่มีในนี้
ใช่อุ้ยนี่คือเป็นถนัดเหมยตูเลยครับไม่ถนัด CapCut คือมันอยู่ที่คนถนัดแต่ว่าถ้าเราแบบ เหมือนท็อปอะทำ CapCut มาตั้งแต่แรกก็เลยไม่ถนัดไอ้เหมยตูเท่าไหร่แต่ท็อปก็พยายามลองดูมันซึ่งมันก็ไม่ได้ยากครับแต่ว่ามันเพิ่มขั้นตอนท็อปก็เลยไม่ทำแค่นั้นเองคือเหมือนท็อปตัดใน CapCut เสร็จแล้วพากย์เสียงเสร็จแล้วใช่ไหมครับท็อป export ไฟล์ออกมาเป็น เสียงพากย์เรียบร้อยท็อปก็จะดึงวิดีโอเนี้ยเข้าไปในเหมยตูเพื่อทำปก อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนเพิ่ม เหมือนเพิ่มไอ้นี่มาอีก
ไปอีก step หนึ่งแทนที่จะไปจบในเหมยตู
เออมาอีก step หนึ่งแทนที่มันจะเสร็จเลยใช่แต่ถ้าถนัดเหมยตูอ่ะก็คือสามารถทำได้เหมือน CapCut เลยในเหมยตูแล้วก็ export ไฟล์มาลง TikTok ได้เลย อืม ก็ต้องลองไปเล่นเอาคืออันนี้ถ้าพูดในกรณีที่คนยังไม่ได้ถนัด CapCut ถูกปะเราก็สามารถไปเรียนรู้เหมยตูได้ไง
เจ๊แดงพิมพ์แต่ข้อความปิดกั้นบอกว่าในนี้มีแต่แก๊งชะลอชลา มีแต่วัยชะลอชลา
ๆขอบคุณน้องต้นน้ำค่ะของขวัญทุกจอเลยขอบคุณค่ะ
ท็อปรู้ตัวหรือเปล่าเมื่อกี้นิ้วกรีดแล้วนะ
เออใช่เบสกำลังจะบอกอยู่ว่านิ้วเธอกรีดแล้ว
นิ้วเริ่มกรีดแล้วนะ
ไปซะแล้วท็อปเธอจะมากทมวันไหนท็อป
ไม่ได้ไปเลยครับพี่โอ
อ้าวไม่พี่คุยกับนุกว่าอาจจะมีได้คุยงานเมื่อวานไปห้อยคุยกันกับนุกเขาพูดเรื่องงานกับท็อปอยู่เห็นบอกจะชวนมากรุงเทพ
ก็ อ๋อถ้างานมีนุกอะจะไป
อืม
น่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์ครับพี่โอ ที่ไปถ่ายคลิปด้วยกันใช่ไหม
ใช่ใช่
น่าจะอาทิตย์สอง
เดี๋ยวถ่ายอันนี้ให้ดูเดี๋ยวถ่ายอันนี้ให้ดู
จะไม่สบายอยู่กินทุเรียนเหรอ
เจ๊ถามจบยังคะพี่โอ
ยังเดี๋ยวถ่ายอันนี้ให้ดู
มาเทคนิคอีกมา
อันเดิมเดี๋ยวจะตัดต่อให้ดูไง เขย่าขวดไง นี่อันนี้กดถ่ายแล้วนะกดถ่ายไว้แล้วนะครับ
อ่าถ่าย
นี่ไงถาม
ก็คือเมื่อกี้เราเขย่ากล่องมาแล้วคราวนี้เราก็มาเขย่าอันนี้อีกรอบ
โอ้โหจะถามตรงนี้
เสร็จแล้ว
ไป
อันนี้คือถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราไปที่ CapCut เดี๋ยวทำให้ดู
เรื่องมันช่วง เราไม่ได้หยุดใช่ไหมเราไม่ได้หยุดกล้องเลยใช่ไหม
ไม่ได้หยุดครับไม่ได้หยุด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 
ไม่ได้หยุดค่ะพี่
เราจะมีซีนที่ถ่ายเขย่ากล่องหนึ่งอันนะครับแล้วเราก็จะมีซีนที่เขย่า เขย่าขวดหนึ่งอัน อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะ ตอนเราเวลาเราตัด ช่วงที่เรา แบบ ช่วงที่เรายกกล่องขึ้น
ปันสวัสดีจ้า
ก่อนที่จะเอาลงเราก็ตัดเลย เสร็จแล้วตอนช่วงที่เราไปตรงขวด ช่วงที่เรากำลังจะลงเราก็จะเอามือลงอ่ะ เราก็ตัดเลย อันนี้คือเนี่ยช่วงนี้อกกำลังจะเอามือลงใช่ไหมอันนี้ขึ้นไปละ เนี่ยช่วงนี้กำลังจะลงเห็นป่ะมันจะเป็นเบอร์แบบนี้นะโอกก็ตัดช่วงนี้ เสร็จแล้วปุ๊บมาดูรอยต่อ เห็นป่ะ
เออไวมากมันแป๊บเดียวอ่ะมันเนียนมากเลยอ่ะช่วงตัดต่อนี่แหละยากที่จะทำให้มันต่อเนื่องอ่ะ ยังทำไม่ได้อยู่ ยังไม่เนียน
ใช่ช่วงตัดคลิปอ่ะ
พี่จะเป็นคนที่ตัดคลิปช่วง ต่อเนื่องไม่เนียน
เดี๋ยวให้ดู นะครับ จะได้แบบนี้นะ
เอาขึ้นเอาขึ้นแล้วก็ต้องเอาลงให้มันต่อเนื่องกัน
เห็นปะ เนี่ยก็แค่นี้เองเวลาตัด ก็คือง่ายๆเวลาตอนที่เราจะตัดเนี่ยเราตัดช่วงที่มือเรากระดกขึ้น แต่ยังไม่ได้เอาลงนะครับ แต่คือตอนที่เป็นขวดเซรั่มเนี่ย เราตัดตอนที่ จะเอาลงให้สองอันเนี้ยมาต่อกัน อีกอันนึงกำลังจะลงอีกอันหนึ่งอีกอันขึ้นอีกอันนึงกำลังจะลง แล้วก็มาต่อกันแค่นั้นนะครับก็จะได้แบบนี้ นี่แหละ ก็จะได้ประมาณนี้ แค่นั้นเองไม่ยากไม่ยาก อ่ะเอาอะไรอีกไหม
ติดเอฟเฟกต์อยู่ทำไมไม่มีใครบอกอ่ะ
<laughs> อะไรนะ
ก็กลืน
ติดเอฟเฟกต์อยู่ทำไมไม่มีใครบอก
ก็กลืนไปเลยไงก็บอกแล้วเมื่อกี้นิ้วกรีดกลายมากเลย
พี่ทับถ่ายอะไรให้ดู
ส่ง
โอ้
โอ้ยบ้า
เขย่าขวด โอ้ยอยากกินครับส่งมาเด้อ
นิสัยว่า
ต้องถ่ายอะไรให้ดูนี่
เป็นคนนิสัยแบบนี้
ขอบคุณค่ะต้นน้ำ
สรุปวันนี้
ขอบคุณค่ะ
สรุปวันนี้ได้สามอันแล้วนะ ได้สามวิธีตัดต่อแล้วนะ
แต่ไอฉาก
อันแรกเป็นอันนี้เด้อ
ดึงเซรั่มอ่ะยากอ่ะพี่โอ คลิปแรกอะยาก
ต้อง อันไหน
เบสมาทีหลังไงที่เป็นรูปโทรศัพท์แล้วดึงอะความจุกเห็นยังเจ๊แดงเห็นยัง
อันนี้
ที่ทำเป็นรูปโทรศัพท์แล้วดึงขวดออกมาอะพี่เบสมาทีหลังไง
อ๋อ ก็คือใช้อย่างนี้เลย อันไหนวะ โอมีรูปอันนี้
ขอ
เราก็
อนุญาต ขออนุญาตนั่งท่านี้นะครับพอดีสะดวกแบบนี้
<laughs> จะโดน
เอานะทุเรียนยังไม่หมดอีกเหรอท็อปทำไมเยอะจังเลยวะ
เนี่ย รูปตอนที่โอถ่ายมาโอจะได้รูปหน้าตาเป็นแบบนี้โอจะไม่ได้เอาขวดเอาไว้ตรง center นะหน้าตาจะได้แบบนี้
อ่า
เห็นป่ะรูปที่เราหน้าตาได้เวลาเราจะใช้เราก็แค่ขยายมันขึ้นมาแบบนี้
อื
ให้มันเท่ากับอันนี้ให้มันขนาดพอๆกับขวด
ม เจ๊บอกตกขอบพี่ อ๋อมันต้องตกนิดนึงเจ๊เพราะพี่โอเขาจะดึงไงเจ๊
ตกขอบไหม ตก ต้องให้มันอยู่มุมขวา
ก็จะได้แบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ต้อง
โอเคเสร็จแล้วเนี่ยขนาดพอๆกันนะ เสร็จแล้วเอาขวดเนี่ยของจริงเนี่ยใส่บนมือเราแบบเนี้ยแล้วไปไว้ใต้นี้ มือเราก็จะอยู่แบบนี้นะ แล้วเราก็ดึง เห็นไหม
อืม
กระชับออกมา
ง่ายๆต้องถ่ายรูปริมๆใช่ไหม
เออเพราะว่ามันจะไม่มีพื้นที่เหลือให้เราดึงตรงนี้ไง
ต้องเลื่อนมาอยู่ริม
โอเคโอเค
เพราะถ้าไม่งั้นคือมันจะไม่ไปไงเพราะมันจะดึงไม่ไปเพราะกรอบรูปเรามีแค่นี้ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นคือต้องถ่ายขนาดนี้
ใช่ โอเค
เสร็จแล้วถ่ายน้องแต่ต้องขาพี่โอทำแบบนี้เด้อ ขยายขึ้นมา
โอ้น้องแม็กก็ถามอยู่น้องแม็ก
ว่า
ป๊าป๊าท็อปขายทุเรียนเหรอ
<laughs> ไม่ได้ถาม
น้องแม็กเขาอยากตัดรูปเป็นพี่โอน้องแม็กอะเขาถามก็เลยบอกว่าไปดูพี่โอป้ายยาเขาอยากทำคลิปเป็นก็บอกผ่าน CapCut น้องเขามาถามวันนั้นรอบเช้า
โอเคอันนี้ทำแบบนี้เด้อ ถ่ายรูปมาไว้รูปที่เราถ่ายมาจากเป็นมุม top view เลยนะ
ขยับมือถือมาตรงกลางอีกนิดค่ะมองไม่ชัดเจ๊แดงได้กล่าวไว้
เทเสร็จตาเอียงหรือเปล่าเนี่ยตัดแว่นเด้อ <laughs> เจ๊บอก เดี๋ยวจะโดน รูปเวลาเราถ่ายมาแบบนี้นะครับเอาตัว product เนี่ยวางอยู่กับพื้นแบบนี้แล้วเราก็ถ่ายให้ตัว product อยู่ริมๆหน่อยด้านขวาให้ได้แบบนี้ รูปที่จะใช้แบบนี้นะครับเสร็จแล้ว ถ่ายมาแล้วเราก็เข้าไปที่ตัวอัลบั้มเนาะแล้วเราก็เลือกรูปมาแล้วเราก็เอามาขยายแบบนี้ ให้ได้ใกล้ๆกับตัวขนาดเซรั่มให้ขนาดใกล้ๆเคียงกันเสร็จแล้วทำมือแบบนี้ เอาฉลากออกแล้วก็ทำมือแบบนี้นะ แล้วก็ลูดปุ๊บ แบบนี้ แค่นั้นแหละ
บ้านใครเลี้ยงนกอะ
โอเค เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ ถ่ายเล็กๆริมๆโอเค get ละแล้วค่อยไปถ่างเอา
ใช่ถ่ายเล็กๆริมเพราะว่า
ขวาสุด
โอเคโอเค
เดี๋ยวเรามาขยายเอา
ช่องเก้าช่อง
ถ่ายเล็กๆริมๆนะครับ ทำอีกทำอีกเนี่ยทำบ่อยๆปุ๊บ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ถ้าเกิดเป็นตัวเซรั่มอันนี้ก็ แป๊บนึง ถ้าเกิดเป็นตัวเซรั่มก็ถ้าเกิดเป็นตัวกล่องก็ ตัวกล่องมันก็จะใหญ่หน่อยเนาะเราก็จะจับลำบากหน่อย โอเค เราก็จะแบบนี้ เหมือนกันวิธีเดียวกันเลย เนี่ยวิธีเดียวกันเลยแต่มันจะใหญ่ไงเราจะจับไม่ถนัดมือไงครับ โอ้ยลื่น
ขวดกำลังพอดีพี่โอเนาะขวดกำลังน่ารัก
ใช่ พอดี
ใช่ขวดกำลังเหมาะมือ
เหมือนกัน
แล้วพี่โอที่อย่างอื่นใหญ่ๆอะจับถนัดมือแล้วเกินที่แค่นี้ผมจับไม่ถนัดมือ
จับด้วยมือจับด้วยปากเอาดี
ขนาดใหญ่ๆบอกอย่างนั้นน่ะโทรศัพท์จะถ่ายพอไหมกุ๊กไก่
มือทับอกเลยอะเมื่อกี้ ไม่ไหว
ๆนิสัย
โทรศัพท์สิคะ ความจุไปทำกับผักบุ้งยังไงอ่ะอ๋อ ทำผักบุ้งเขาบอกลองดูลองดู
ความสุข
แต่นับถือพี่โอชายจริงนะพี่โอชายขยันตัดคลิปมากเลยอะ
ความ ไม่เหมือนเรากำลังเห่อไง เหมือนกำลังเห่อแล้วกำลังชอบไงอารมณ์ประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวพอหมดไฟก็ไม่ทำแล้ว
อย่ามารู้ทัน
พี่ เรียนมาจากไหนหรือว่าพี่โอ๊ตหัดเองจากในเนี้ย
หัดเองครับหัดเองหัดเอง
ต้องมี โอ้เหรอ อืม
หัดเองจากใน
อืม
CapCut จากใน TikTok นี่แหละไปดูคนอื่นเขาแล้วเราก็ลองมาทำ
มันมีคนสอนเยอะนะพี่โอแต่ว่าเขาจะสอนไม่ได้เป็นหัวแบบนี้ไงเขาจะสอนแบบอันนี้แหมหนึ่งอันนี้แหมหนึ่งพี่โอชายก็ทำหน้าที่เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็มาบอกพวกเราเนี่ย
อืม ประมาณนั้นแต่ส่วนใหญ่อะของคนไทยไม่ค่อยดู